ทุกคน ตอนนี้ก็5 โมงกว่าค่ะ ต้องเอา น้องหมาไปเก็บที่บ้านตามเดิมนะคะ มีปัญหาก็คือ น้องหมา ยังไม่ค่อยจะเข้ากันนะคะ แฮ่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 ใส่กัน แล้วก็เรามีเวลาน้อยมากในช่วงที่เราจะให้น้องหมาปรับตัวเข้าหากันในช่วงนี้นะคะ วันนี้วันที่ 15 เราเหลือเวลาแค่ 11-12 วันที่เราจะอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็จะบิน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ ยุ่งมากค่ะ เดี๋ยวต้องพาลูกชายไปทำใบขับขี่ทำนู่นนี่นั่น แล้วก็เตรียมอะไรอีกหลายอย่างนะคะ งานก็ไม่เสร็จ เราไม่มีเวลาที่จะนั่งอยู่กับหมาทั้งวันเพื่อให้หมาทำความรู้จักกันนะคะ เราเอาหมาไปไว้บน บ้านใส่ในกรงไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยหมาที่อยู่บนบ้านให้วิ่งรอบๆ ให้เขาคุ้นเคย แต่ว่า ก็ยังแห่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 ใส่กันอยู่นะคะ เพราะนั้นเราคิดว่า เราจะเอาหมากลับไปอยู่ที่บ้านก่อน บ้านเก่าหลังนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่ชายก็คงจะกลับมาแล้วค่ะอีก วันสองวัน เพราะน้องหมาเขาเคยอยู่อยู่แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะไม่ดราม่านะคะ คือน้องหมาเขาเคยอยู่แบบว่า เขาอยู่บ้านทั้งวันแล้วก็เรา ไปธุระ เต็มวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเราก็จะไปดูเขา ตลอดนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นอาหารให้กินทั้งเช้าแล้วก็เย็น <laughs> จอย จอยเอ้ยแม่สงสารลูกเดี๋ยวแม่กลับมาจากเมืองนอกก่อนนะลูกนะ กลับมาจากอังกฤษก่อนเดี๋ยวจะเอามาอยู่ที่นี่ด้วยกันให้หมดนะคะ เดี๋ยวมีเวลาแล้วก็จับน้องให้อยู่ด้วยกันให้ได้นะคะ ที่เราเป็นห่วงนะคะ ขอทุกคนอย่าดราม่านะ ที่เราเป็นห่วงคือน้องเพนนีเนี่ยเป็นหมาที่ไม่สู้ใครเลยนะคะ แค่ 2-3 ตัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ น้องก็โดนทั้งกระปอมทั้งซานซ่าบูลลี่เอาอยู่แล้วนะคะ โดนกัดบ่อยมากนะคะ เพนนีนี่จะเจ็บอยู่ตลอดเวลาเราสงสารน้องนะคะ คือถ้าเอา2ตัวนี้ไปอยู่ด้วยนะ คือ หมาหมู่นะคะ เดี๋ยวจะเป็นหมาหมู่แล้วก็ตัวที่จะตายก่อนก็คือเพนนีนะ เพราะว่าเพนนีอ่อนแอที่สุดในบรรดาน้องหมานะคะ เดี๋ยวเข้าซอยบ้านแล้วค่ะ อยู่บ้านก่อนเด้อลูก อยู่บ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่กลับมาจากนอกกับแม่เอา ไปอยู่บ้านน้ำกันตาเอแวนด้า ถึงแล้วค่ะทุกคน บ้านน้อยหอยสังของเรา ในตอนก่อนนู้นนะคะ นี่แหละค่ะ ประตูประเตอพังหมดแล้ว ไม่มีเวลามาดูนะคะ โอ้ยสงสารลูกค่ะทุกคน เอามาค่ะลูก มาถึงบ้านแล้ว อึ๊บ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ฝากฝังเพื่อนบ้านไว้นะคะ <laughs> ช่วยดูแลด้วย ในช่วงที่ลุงไม่อยู่นะคะ ลุงไม่น่าจะไปนานหรอกเสื้อผ้าแกยังแขวนอยู่ แม่ไปกันได้ละ แม่ไปกันได้ แม่ไปกันได้ โอเคค่ะ วันนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ ภารกิจเรื่องหมาหมา <laughs> เอาแล้วสิไปน้ำแม่อีกสิเอา แล่นน้ำแท้ๆวิ่งตามแน่เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า โถ แวนด้าไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
แพนด้าเข้าใต้ถุนบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แวนด้าเข้าใต้ถุนบ้านนะคะ แต่จอยระวังพลิกระวังลูก ถอยกลับ หมายถึงว่าให้ถอยตรงนี้ อยู่ไหนนี่
แต่ถนนก็แคบ รถก็ยิ่งใหญ่ๆอยู่
ก็ลงได้อยู่นะ ก็ลงได้อยู่ ไปไหนละ กลับบ้านค่ะ โอ้ยจอยแหม่ จอยอยู่บ้านให้แม่ก่อน โอ้ย ไปไม่ได้เลยอีด่างนี่กัดจอยตายแน่ๆอีมี่อ่ะโดนอีมี่ไล่แล้ว อีมี่มึงก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานมึงก็เล่นด้วยกันตั้งนานเนี่ยก็มาไล่อยู่ได้ เข้าบ้านไปนะคะ ตอนนี้แวนด้าเข้าใต้ถุนบ้านแล้ว ไปแล้วค่ะ ถ้ามาทางนี้น้องจะไม่กล้ามานะคะ เพราะว่ามีหมาใหญ่อยู่นี่
โอ้ยอีแวนด้ามาด้วย
ใครอ่ะ
อีแวนด้ามาด้วย
อีแวนด้ามา โอ้ตาย โอ้
บุญอ่ะแดนหันกินกินอยู่บุญ เปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็วเปิดประตู
โดนไล่หรือยัง โอ้ทุกคน ทุกคน เอากลับไปบ้าน โอ้ยมันจะดีกันให้ไหมอ่ะหมาเนี่ย ไปค่ะ เข้าบ้านอีกรอบนึง มารับจอยค่ะตอนนี้ ให้ลูกสาวเปิด โอ้โห หมาไม่เคยขึ้นรถแต่ขึ้นเองเลยค่ะ
ไปก็ไป
ไปก็ไป สูต้องเข้ากันให้ได้เนี่ย ไปแล้วก็ไปแง่ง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 ไม่กัดเพนนีไม่ได้นะ ไปเป็นหมาหมู่ลุมกัดเพนนีไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้เราออกอีกทางหนึ่งนะคะ ด้านหลังเรา มันเป็นทางทะลุไปถนนใหญ่ในหมู่บ้านได้ เรากลับไปทางนู้นเพราะว่า เราคิดว่าหมาไม่กล้าไปค่ะ เพราะว่าหมาใหญ่อยู่ทางนู้น โอ้โห แวนด้าคือ ใจสู้มากค่ะ ยอมพลีชีพเลยอะ จอยถอยนะคะเมื่อกี้นี่ แต่แวนด้านี่คือไปแบบพลีชีพเลย ยอมตายเลยเพื่อได้ไปกับแม่ โอ้ นี่ค่ะ ไหว นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย
มืดแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่มืดจนมืด
หย่อนเข้ามาหมา
หมาหรือลูก
หมาคัก
ดูซิมอมแมมโอ้ย2 วัน หลงบ้านนะคะ กลับเข้าบ้านไม่ได้ ดีเรายังตามหาเจอนะคะ น้อง วิ่งวนรอบหมู่บ้านอยู่ หมาใหญ่กัดนะคะ โดนหมาใหญ่กัดเอา จะเป็นลมง่ายดาย
เอ้ยแม่ไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นอ่ะ เห็นแผลเห็นเลือดจะเป็นลม
ทุกคนลุงยืนรอลุ้นกัน ไปค่ะ ให้ลูกสาว ต้องระวังด่างนะคะ ลุงก็ หนักใจแล้วค่ะ ตอนนี้เพราะว่า ทุกคนคือไม่ใช่ว่าไม่อยากให้น้อง อยู่กับเราบนบ้านนะ จริงๆเราอยากเอามาตั้งนานแล้ว แต่ ตอนนี้ถ้าจะเอาไว้เนี่ย เราเหลือแค่ 11-12 วัน ที่จะอยู่บ้านแล้วก็เราก็จะบินไปอังกฤษแล้วนะคะ 11-12 วันเนี่ยมันจึงเป็นช่วงระยะเวลาที่เราทิ้งให้หมาอยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ มันยังใหม่อยู่มาก ทุกคน หนักอกหนักใจ จอยหลุดนะคะ จอยหลุด ที่ปล่อยไม่ได้เพราะว่าลูกกรงใหญ่มากค่ะคือมันหลวมตัวจอยนะคะ หมาตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวจะต้องเอาตะข่ายมากันไว้เหมือนที่เราเคยทำนะคะ ตอนนี้จะให้เข้าอยู่ในห้องนี้ก่อน ชั่วคราวค่ะเดี๋ยว
For a minute.
เราจัดการเดี๋ยวเราจัดการ ลุงถามว่าฉันต้องเอา กรงมาต่อใหม่ใช่ไหมใช่
No. Piddle.
อารมณ์ค่ะเกรี้ยวกราดแล้วค่ะ
Bloody difficult.
เรื่องเกรี้ยวกราดเป็นเรื่องปกติค่ะ ตอนนี้ลุงกับลูกสาวช่วยกันเอาคนละตัวนะคะมา
Come on, Jojo.
ลุงก็เอาจอยก่อนเพราะว่าจอยเป็นลูกสาวลูกรักแกแวนด้ามาลูกแวนด้ามา แวนด้าแวนด้าแวนด้าหาแม่มา
โอ้ย จักอะไรเนาะ
มาลูกมามาลูกมา ยอมอ่ะแวนด้า
ทำตัวเดียวนะ
เข้ากรงเดียวกันก่อนนะ ลูกเข้า
Sorry, girls, you'll have to go in here for now.
กรงเดียวกัน ก่อน จอยอยู่ก่อนลูกจอยอยู่ก่อน
Yeah, okay. Go on.
อยู่ก่อนลูก
No, I know you don't want to be in there.
อันนี้ชั่วคราวก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาตาข่ายมานะคะ ตาข่ายที่เราเคยรื้อออกจากตรงนี้นะคะ เราจะเอามาติดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตาข่ายฝั่งนี้ มันตามันห่างกว่านะคะ ส่วนข้างหลังตามันจะถี่กว่าค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ดูกับช่างเขาช่างเขาทำไป เยอะแล้วเรามาดูอีกทีเขาทำตาเท่านี้แล้วก็เลยให้เขาทำเท่ากันไปหมดเอาค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ป้องกันเอาคือช่องเนี่ยมันใหญ่ หมาออกได้นะคะเนี่ย หมาออกได้
I'm waiting for food to cook now, so.
เราก็เลย เดี๋ยวแก้ไขกันใหม่ค่ะทุกคน วันนี้คงต้องให้น้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ ปล่อยให้ไปอื้อไปฉี่ เราต้องดูแลเอาค่ะไปอื้อไปฉี่ดูแลเอา ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเอาน้องไปน้องก็ไม่อยู่วันอันแสนวุ่นวาย โอ้ เสร็จสิ้นนะคะตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วค่ะ เราก็คงจะได้แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราแก้ไขกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าเรา จัดการกับน้องยังไงน้องๆเข้ากันได้ไหม กัดกัน เละแค่ไหน วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ